เล่าบรรยากาศย้อนหลังนิดนึงนะคะ วันนั้นที่ไปทำการเซอร์ไพรส์
ครับ ครับ
มีทั้งที่ช่อง3เองแล้วก็ที่โรงพยาบาลด้วยเนาะที่แบบไปขอคุณพ่อคุณแม่เอ้ยคุณแม่
ครับผม <coughs> ครับ
เล่าเหตุการณ์หนึ่งค่ะพี่โต
ก็ เมื่อวันที่ 25 ธันวาที่ผ่านมาครับผมตั้งใจเลยว่าอยากจะไปขอไบรท์เขาแต่งงานครับแล้วก็ผมเลือกวันที่ 15 ธันวาเพราะว่ามันเป็นวันที่มันมีความหมายสำหรับเราทั้งคู่ครับคือเราเป็นวันแรกที่เราเริ่มคบกันอย่างเป็นทางการเลยคือวันคริสต์มาสครับผม 9 ปีที่แล้วแล้วก็ที่รายการด้วยอยากไปขอเขาที่ของเขาหลายๆคนเคยถามว่าทำไมพี่โตไม่ไปขอบนคอนเสิร์ตล่ะถ้าเป็นศิลปินก็ต้องขอแบบบนคอนเสิร์ตสิอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เราควรจะไปขอ ผู้หญิงในที่ที่เขาสวยสุดเลยคือที่ที่เป็นบ้านของเขาก็คือ ที่รายการเรื่องเล่านั่นเองคือไปแล้วก็ไปขอบคุณ แฟนเพลงแฟนข่าวที่ติดตามเพราะทุกคนคงเห็นคู่เราตั้งแต่วันแรก 9 ปีก่อนครับอยากจะขอบคุณและอยากจะไปขอทุกท่านด้วยว่าเราจะแต่งงานกันแล้วนะอะไรเงี้ยครับก็เลยตั้งใจเลยไปครับวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาครับผม
อืม
แล้วพอวันที่ 2 มกราคมครับก็เลยเราเลยจัดเป็นงานพิธีสู่ขอและพิธีหมั้นเล็กๆในครอบครัวกันเองที่โรงพยาบาลครับเพราะว่า ผมอยากให้คุณแม่ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่นั่นผมอยากให้คุณแม่เห็นแล้วก็มั่นใจว่า ลูกสาวจะมีคนดูแลแล้วก็จะให้คุณแม่ได้เห็นและคุณแม่ได้อวยพรด้วยครับผมก็เลยมันเป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆสำหรับเราทั้งคู่และครอบครัวของเราครับผม
อืมพี่ไปข่าวแววตาสีหน้าคุณแม่วันนั้น reaction ท่านเป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆช่วงนั้นเนี่ยถ้าย้อนไปนะคะคุณแม่ก็จะ ตื่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนื่องจากว่าด้วยตัวโรคก็ต้องระงับอาการปวดด้วยมอร์ฟีนก็จะทำให้หลับเยอะแต่ว่าเช้าวันนั้นน่ะคือคุณหมอให้ยากระตุ้นก่อน1วันให้การรับรู้คุณแม่ดีขึ้นซึ่งเช้าวันนั้นเนี่ยเราก็ลุ้นกันอยู่ว่าเอ๊ะเช้านี้แม่จะตื่นมาสดชื่นหรือเปล่าเพราะว่าคืนนั้นก็ได้ดานอนหลับไปอีกด้วยอะไรเงี้ยค่ะปรากฏว่าเช้านั้นเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
คือใบว่าด้วยความเป็นแม่ แล้วเราไปบอกเขารับรู้ได้ว่าวันนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ใบว่าวันนั้นเขาฮึบมากนะเขาคงฮึบ เพราะไว้กับแม่สนิทกันมาก ฮึบเพื่อที่จะอย่างน้อยมีแรงที่จะได้ อวยพรลูก
อืม
ซึ่งวันนั้นเราใช้เวลาไม่นานเลยค่ะเพราะว่า คุณแม่ก็จะเหนื่อยมากใช่ไหมคะไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้น คุณหมอก็ถามคุณแม่ว่าแม่รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้ ลูกสาวจัดงานต่อหน้าคุณแม่เลย แม่ก็บอกว่า ดีใจ ได้ทำหน้าที่สุดท้ายแล้ว ซึ่งโดยส่วนตัวไบร์ทดีใจที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้อะค่ะ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือ การรับรู้มันก็น้อยลงตามลำดับ ของคุณแม่
ในฐานะ ลูกถือว่าเรา complete แล้วไหมคะพี่ไบร์ทสำหรับวันนั้นที่มันเกิดขึ้น
คือ ไบร์ทว่าอย่างน้อยเนี่ยแม่เขาได้รับรู้ว่าต่อไปไบร์ทจะ มีคนดูแลแม่ไม่ต้องห่วงจะมีโตมีครอบครัวของโตมีคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาดูแลไบร์ทเพิ่มเพราะว่าไบร์ทกับแม่คือสนิทกันมากอะค่ะเหมือนกับเป็น คนละครึ่งกันของชีวิตเลยอะ ดังนั้นไบร์ทคิดว่าแม่เขาก็ คิดว่ามันจะหนักถ้าเขาจะไม่อยู่ดังนั้นไบร์ทก็ รู้สึกว่าแม่น่าจะสบายใจ มากขึ้น เพราะว่าพอหลังจากนั้น ช่วงที่เขายังสื่อสารได้เนี่ยไบร์ทถามเขาว่าเขาเป็นห่วงอะไรไบร์ทไหม เขาก็ส่ายหัวว่าเขาไม่มีอะไรเป็นห่วง
พี่โตแล้ววันนั้นได้บอกอะไรกับแม่พี่ไบร์ทไหมครับ
ก็ วันนั้น อย่างที่ ทุกคนคงเคยดูนะครับ ผมตั้งใจบอกกับคุณแม่เลยแล้วก็ตั้งใจให้คุณพ่อคุณแม่ของผมไปด้วยเพราะว่าอยากให้คุณแม่มั่นใจ เลยว่า ผมและครอบครัวผม จะรักไบร์ทจะดูแลไบร์ทเหมือนลูกสาวคนหนึ่งเลย ครับผมบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ บอกว่าผมจะดูแลไบร์ทจะอยู่ข้างๆไบร์ทตลอดเหมือนที่คุณแม่จะพูดคุณแม่จะอวยพรเราประจำครับ อยากให้คุณแม่ได้เห็นอยากให้คุณแม่ได้ยินด้วยตัวเองครับผมสำหรับผมแล้ววันนั้นมันมีความหมายมากครับผมยังจำ แววตาที่คุณแม่ ยิ้มแล้วก็ยิ้มรับให้ครับมันก็เป็นสัญญาที่ผมให้สัญญาไว้แล้วแล้วผมก็ตั้งใจแล้วก็มั่นใจว่าเราจะทำตามทุกๆอย่างครับ
ซึ่งอันนี้มันก็คือเหตุผลที่เราไปเลือกที่จะไปจัดที่นั่น
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ มันผ่านการปรึกษาผ่านการขออนุญาตกับคุณหมอหมดแล้วครับเอาจริงๆแล้ว ผม plan แต่งงานของผมทุกๆอย่างเนี่ยผม plan ไว้ กลางปีนี้ครับทุกๆอย่างเลย
ค่ะ
เราคิดว่าเราจะทำกลางปีนี้ครับ แต่ พอตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว พอคุณแม่ของไบรท์ไม่สบายหนักเนี่ยครับ คุณหมอมาพูดกับผมว่า ถ้า อยากจะทำอะไรที่จะทำอะไร ควรรีบนะครับ ผมก็เลยเลื่อนทุกๆอย่างมาจากตอนแรกนึกว่าจะอยู่กลางปีนี้
ค่ะ
ผมก็เลื่อนทุกอย่างขึ้นมาเร็วขึ้นหมดเลยเพราะว่าผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ มันไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวครับสิ่งที่สำคัญคือเราอยากให้คุณแม่คนหนึ่งเขาได้เห็นว่า ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลลูกสาวเขาครับผม
ค่ะอืมอย่างตอนนี้ก็เรียกว่าการขั้นตอนต่างๆในการที่จัดงานวันนั้นมีทั้งการดูแลจากคุณหมอและมีขั้นตอนที่ถูกต้องทุกอย่างเนาะ
ครับ
ตอนนี้ได้เลิก
เรื่อง
แน่นอนหรือยังคะ
แน่นอนหรือยัง
อืม กับงานฉลองค่ะพี่โต
หรือพิธีอีกครั้งหนึ่งหรือไง
ตอนนี้ เอาจริงๆแล้วนะครับคือ พอเสร็จงานมั่นต่างๆนะครับ ผมวางแผนไว้ว่าเราน่าจะจัดการกันปลายปีนะครับ
ค่ะ
แต่เอาจริงๆแล้วณตอนนี้ ในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่หนักสำหรับเราทั้งคู่เลยเพราะว่า
ค่ะ
คุณแม่ไบรท์ไม่สบายหนักนะครับไบรท์ต้องดูแลคุณแม่ไบรท์ต้องทำงานด้วย เราก็พยายามอยู่ข้างๆกันตลอด แล้วเมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ ผู้จัดการผมก็มาเสียกระทันหันด้วย
อืม
ก็เลยทั้งคู่เลยคราวนี้ก็เลยแบบพยายามอยู่ข้างกันตลอดเวลาก็ พยายามปลอบใจกันตลอดว่าเดี๋ยวมันจะต้องเดินผ่านช่วงนี้ไปนะ ก็เลยไม่มีเวลานึกถึงเลยว่าเราจะจัดเมื่อไหร่เราจะหาฤกษ์เมื่อไหร่ยังจะ plan เมื่อไหร่เรื่องนั้นเป็นเรื่องยังเป็นเรื่องรองหมดเลยครับเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างในชีวิตมันเยอะมากๆที่ต้องจัดการครับผม
ณวันนี้ถือว่าหนักทั้งคู่ใช่ไหมคะเหตุการณ์ในช่วงนี้
ณวันนี้ก็เป็นช่วงที่หนักสำหรับเราทั้งคู่ครับก็ เป็นช่วงที่ต้องประคับประคอง อยู่ด้วยกันครับ
ให้กำลังใจกันทุกวันเนาะพี่โต
ครับ
ค่ะ
อืมตอนนี้ก็เรื่องงานฉลองก็เอาไว้ก่อนพี่โตเนาะ
ค่ะ
งานฉลองเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวไว้พร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยบอกครับผม
อืม
อาจจะมี
หลังจาก
จดทะเบียนเลยไหมคะหรือว่าเออห
จดทะเบียนก่อนไหมคะหรือว่าพอมั่นกันแล้วอาจจะแบบ
รือค่อยว่ากัน
คือ ณตอนนี้ครับ ยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับสักอย่างครับเพราะว่าไม่มีเวลาคิด
ค่ะ
อืม
ไม่มีเวลาทำอะไรเลยครับณตอนนี้เพราะว่า
ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกมันเป็นหนักกันแล้วมาพร้อมกันในช่วงเวลานี้ครับก็เลยยังไม่มีเวลาทำอะไรครับ
ค่ะ โอเคนะ
คือ ค่ะเหมือนโฟกัสของไบร์ทตอนนี้จะอยู่ที่คุณแม่เป็นหลักเลยเดี๋ยวจบงานเนี่ยก็จะไปที่โรงพยาบาลปกติที่ไปอ่านข่าวตอนเช้าเนี่ยอ่านเสร็จก็คือไปโรงพยาบาลทุกวันเสาร์อาทิตย์ด้วย
ค่ะ
ก็พยายามจะใช้เวลากับเขาให้ได้มากที่สุดอะค่ะเรื่องอื่นๆก็เลยคุยกันว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตรงนี้ให้มันดีที่สุดก่อนแล้วก็พอดีโตมามีเรื่อง
อืม ค่ะ
ของพี่วิด้วย
ค่ะ
อืม
ก็เลยต้องค่อยๆประคับประคองกันไปค่ะ
ลำดับ